แล้วอีกเรื่องหนึ่ง ที่จริงแล้วหยุนซิงหยางอยู่ระดับดวงจันทร์ขั้นที่สอง การที่ซุนตงและคนอื่นๆได้ละเมิดกฎของชั้นเรียนอัจฉริยะระดับเท่าหรือสูงกว่าจึงถูกนับเป็นความผิด เพราะไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องของหยุนซิงหยาง จึงให้ถือเสียว่าเรื่องนี้เป็นโมฆะกันไป กลายเป็นงั้นได้ไง ไม่แปลกใจเลยจริงๆที่หยุนซิงหยางเอาชนะทุกคนที่อยู่ที่นั่นได้ ท่านรองสำนัก ข้าลูกศิษย์มีบางสิ่งที่จะสอบถาม เมื่อกี้ท่านเพิ่งประกาศกฎใหม่ไป ระหว่างความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายสามารถจัดการกันได้ด้วยตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงความตายและฐานะใช่ไหมขอรับ เช่นนั้นข้าสามารถท้าประลองกับซูถูได้หรือไม่ขอรับ ถ้าหากเจ้าคิดที่จะทำมันตอนนี้จริงๆแล้วก็ ก็อย่าคิดว่าใครจะคอยชูหางให้เจ้าอีกเลย เจ้านี่มันน่าสมเพชชะมัด ทั้งๆที่อยู่ระดับสูงกว่าข้าแท้ๆ แต่คิดที่จะมาท้าประลองกับข้างั้นเหรอ ทำให้นามสกุลของตัวเองแปดเปื้อนแบบนี้ ระวังพ่อเจ้าจะไม่รักเสียละ ท่านรองสำนักได้โปรดอนุญาต ความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่ายสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง แต่การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตและทำให้ตายน่ะ ต้องได้รับการอนุญาตจากทั้งสองฝ่ายโดยสมัครใจ หากเจ้าต้องการแล้วก็จงขอความยินยอมจากซูถูซะสิ ท่านรองสำนักช่างน่ารักเสียจริงๆ ไม่ลำเอียงและไม่บิดเบียนเสียด้วย งั้นก็รอไปอีกสามปี แล้วค่อยมาท้าข้าต่อสู้แล้วกัน อย่าได้ใจให้มากนัก ข้าขอสาบาน ข้าจะหาโอกาสกำจัดแกให้ได้ ไม่เพียงแค่เจ้าหรอกที่ข้าจะฆ่า แต่คนในตระกูลของเจ้าทุกคนต้องโดนข้าฆ่าให้สิ้น น่ากลัวจังเลย แล้วก็แก หยุนซิงหยาง อย่าคิดว่าจะทำหน้าละลื่นแบบนั้นได้ตลอดไปละ ไม่ใช่แค่แกหรอกนะ แต่หมายถึงครอบครัวของแกด้วย เจ้าพูดอะไรนะ ก็บอกว่าข้าจะฆ่าคนในตระกูลของเจ้าทุกคนต้องโดนข้าฆ่าให้สิ้นอย่างน่าสังเวชไง เจ้าปรารถนาความตายสินะ ได้ ข้าจะจัดการให้ ท่านรองสำนัก ท่านดูสิ ครั้งนี้หยุนซิงหยางต้องการท้าทายข้าอย่างชัดเจนเลยนะ ก็ได้ ข้าจะฆ่าเจ้าก่อนฆ่าซูถูก็ได้ ข้าขอเล่นให้สนุกหน่อยเถอะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย หลิวหัวบอกซิงหยางอยู่ระดับดวงจันทร์ขั้นที่สองไม่ใช่หรอ หวังบินอยู่ระดับดวงจันทร์ขั้นที่สาม มันจะกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ถึงหยุนซิงหยางจะอยู่แค่ระดับดวงจันทร์ขั้นสองก็เถอะ แต่ด้วยความสามารถแบบนั้นเขาคงชำนาญการต่อสู้ระยะประชิดมากแน่ๆ ไม่แปลกหรอกที่หวังบินจะล้มไปในทันทีน่ะ ถ้าหวังวินใช้พลังปราณแล้วก็อาจมีโอกาสชนะเขา เล้งจูนกับฮูบอกไว้ในรายงานว่าหยุนซิงหยางมีความแข็งแกร่งมากกว่าหนึ่งอย่าง แต่เท่าที่ข้าเห็น เขายังมีจุดแข็งอยู่อีกตั้งมากมายเลยไม่ใช่หรือไงกันเนี่ย ข้าคงต้องคอยช่วยหยุนซิงหยางแล้วล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยง แต่เขาก็น่าจะเป็นความหวังเดียว ที่ทำให้สำนักแห่งดวงดาวของพวกเรากลับมารุ่งเรืองเหมือนเมื่อสมัยสามพันปีก่อนแน่ ในที่สุดข้าก็เข้าใจว่าทำไมเจ้าสำนักถึงได้สั่งให้เปลี่ยนกฎชั้นเรียนอัจฉริยะกะทันหันแบบนี้ ในโลกนี้ยังมีอยู่สินะ คนที่ธรรมชาติคัดสรร ซิงหยาง ฐานะทางบ้านของหวังบินนั้นค่อนข้างไม่ธรรมดา เจ้าทำให้เขาบาดเจ็บได้ แต่ห้ามทำให้เขาตายเด็ดขาด ตอนนี้ความแข็งแกร่งของข้ายังไม่มากพอที่จะทำลายล้างสำนักแห่งดวงดาว เพราะงั้นถ้าฆ่ามันไปเห็นทีคงจะไม่เหมาะเท่าไหร่ ดูเหมือนยังมีคนช่วยหนุนจากที่อื่นด้วยสินะ สำนักแห่งดวงดาว เห็นแก่หน้าท่านรองสำนัก ข้าจะไม่ทำลายกระดูกสันหลังของเจ้าก็ได้ แต่ถ้าเจ้าพูดถึงครอบครัวของข้าแบบนี้อีกแล้วก็ ตระกูลของเจ้าได้หายไปในรุ่นของเจ้าแน่ หวังบินไปไหนแล้วล่ะ หวังบินล้มลงไปแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ในชั้นเรียนอัจฉริยะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่นอน หยุนซิงหยางอาจจะเป็นอัจฉริยะหนึ่งเดียวในชั้นเรียนอัจฉริยะที่หนึ่งร้อยปีจะมาครั้งเท่านั้นก็ได้นะ นั่นน่ะเหรอ การใช้ชีวิตอิสระอย่างแท้จริง ยังไงก็ไม่เท่าพวกสามคนที่อยู่ในหอคอยนั้นหรอก เพราะหลักสูตรต่างๆที่ทางสำนักสอนให้พวกเขาน่ะ ก็สร้างมาเพื่อสามคนนั้นโดยเฉพาะเลยนี่ พวกเขาจะถูกส่งออกไปทำภารกิจทุกๆสามถึงห้าปี โดยมีท่านเจ้าสำนักเป็นคนคัดเลือก และหลังจากทำภารกิจเสร็จสิ้นก็จะได้รับการฝึกฝนสารพัด แถมได้รับของรางวัลด้วย และจุดประสงค์ที่แท้จริงของการส่งพวกเขาออกไปทำภารกิจ และการจัดตั้งชั้นเรียนอัจฉริยะขึ้นมา ก็อาจจะเป็นการหาผู้สืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนักของสำนักแห่งดวงดาวแทนท่านสำนักก็ได้นะ แต่ก็แน่นอน เฉพาะคนที่เข้าไปในสามหอคอยนั้นได้เท่านั้นแหละ ไม่งั้นก็ไม่มีสิทธิ์ในการชิงตำแหน่งท่านเจ้าสำนักหรอก แต่ว่านะ ถ้าหากไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นก่อนแล้วก็ เขาจะต้องเข้าไปอยู่กับพวกสามหอคอยนั้นได้อย่างแน่นอน ชายที่ชื่อว่าหยุนซิงหยางน่ะ อาจจะได้เป็นเจ้าสำนักคนใหม่ก็ได้ เจ้าพวกเด็กน้อยฟังทางนี้ เจ้าพวกเด็กน้อย ฟังทางนี้ เรื่องราวในวันนี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ขอให้เรื่องนี้อยู่ในแค่สำนักของพวกเรา ห้ามนำเอาไปเปิดเผยสู่โลกภายนอกเด็ดขาด ถ้าหากไม่เชื่อฟังในสิ่งที่ข้าพูดณตอนนี้แล้วก็ พวกเจ้าได้โดนท่านสำนักฆ่าล้างบางเป็นการส่วนตัวแน่ รับทราบครับ รับทราบ อย่าทำให้ท่านเจ้าสำนักต้องผิดหวังล่ะ ท่านรองสำนัก รอเดี๋ยว ข้ามีเรื่องที่จะต้องการถามท่านเป็นการส่วนตัว นี่คือการสื่อจิตงั้นเหรอ ข้าต้องจ่ายเท่าไหร่ ข้าถึงจะสามารถเข้าไปในถ้ำแห่งไฟได้ นี่คือเหตุผลที่เจ้าเข้ามาร่วมสำนักแห่งดวงดาวงั้นเหรอ ถูกต้อง ข้าตั้งใจเช่นนั้น ข้าต้องการเข้าไปในถ้ำแห่งไฟเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของข้าให้มากขึ้นจนถึงขีดสุด จนถึงขีดสุด เจ้า ถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้น คงต้องให้ท่านเจ้าสำนัก มิเช่นนั้น ไฟแห่งถ้ำจะไม่ลุกไหม้ แต่เจ้าไม่ต้องกังวลไป ข้าจะสนับสนุนเจ้าเอง เมื่อไม่นานมานี้ เกิดการจลาจลในถ้ำแห่งไฟ ที่นั่นจึงถูกปิดผนึกไว้ ค่อนข้างแน่นหนาเลยล่ะ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วล่ะ เจ้าหนู ข้าคงจะช่วยเจ้าไม่ได้หรอก หากเกิดเรื่องอะไรที่มันร้ายแรงกว่าก่อนหน้านี้ มันต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ข้ารับได้ด้วย ถ้าหากเจ้าต้องการที่จะเข้าไปในถ้ำแห่งไฟจริงๆแล้วก็ เจ้าต้องกลายเป็นสี่นักบุญ เพราะตอนนี้น่ะ ถ้ำแห่งไฟไม่เปิดให้โลกภายนอกรับรู้อีกต่อไปแล้ว สี่นักบุญ ทำให้ถูกต้องซะสิ ข้าเองก็อยากฝึกฝนให้เจ้าได้เป็นสี่นักบุญ หากเจ้าสามารถเป็นได้แล้วก็ เจ้าก็จะสามารถเข้าร่วมหอคอยแบบเดียวกับอัจฉริยะที่อยู่ในหอคอยทั้งสาม จากนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วล่ะ ว่าจะกำหนดให้ตัวเองเป็นยังไง ถ้าพรุ่งนี้ตอนเช้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนแล้วก็ เจ้าก็จะได้ทดสอบการเป็นสี่นักบุญยังไงล่ะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้พร้อมล่ะ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม งั้นเหรอ ฮึม ก็เป็นคำที่ไม่ได้ยินมานานแล้วล่ะ พี่หยุน ท่านกำลังคุยกับท่านรองสำนักงั้นเหรอครับ ถ้าข้าเดาถูกแล้วก็ พวกท่านต้องคุยเรื่องสอบหรือไม่ก็การเอาท่านเข้าไปอยู่ในหอคอยนั้นแน่ๆ เจ้าไม่อิจฉาข้าอย่างนั้นเหรอ ความสามารถของเจ้าไม่ได้น้อยไปกว่าหวังบินเลย เจ้าอยู่ตั้งดวงจันทร์ขั้นสี่ แต่เจ้ากลับไปอยู่ในเต็นท์และทำตัวแบบนั้นน่ะเหรอ ข้าว่าแล้วว่าข้าต้องซ่อนท่านไม่ได้ ไม่ใช่ว่าข้าจะต้องการซ่อนพลังไว้หรอกนะ แต่ว่าข้าน่ะมีศัตรูอยู่คนหนึ่ง มันชื่อหยุนไห่ ถ้าข้าทำตัวเกินหน้าเกินตาแล้วก็ข้าโดนมันฆ่าภายในสามวันแน่ๆ หยุนไห่ คนจากจักรวรรดิอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วครับ เขาเป็นหนึ่งในสามนักบุญ แล้วก็อยู่บนหอคอยนั้น แถมเขายังอยู่ตั้งระดับดวงจันทร์ขั้นหก ข้าอยู่แค่ขั้นสี่ ข้าจะสู้เขาได้ยังไง ถ้าให้พูดง่ายๆแล้วก็ เขาอยู่ในฐานะเดียวกับหยี่เทียน และชางกวนที่อยู่บนหอคอยของสำนักแห่งดวงดาวไงครับ จะว่าไปพี่หยุน ข้าว่าท่านกับหยุนไห่ก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับ แถมท่านยังถูกท่านเจ้าสำนักจับตามองอีกต่างหาก อีกเรื่องที่ผมจะบอก หยุนไห่ หยี่เทียน ชางกวน ระหว่างพวกเขาน่ะ บาดหมางกันเองก็จริง เพราะพวกเขาต้องแข่งขันกันเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ถ้าหากมีคนนอกเข้ามาจุ้นจ้านระหว่างเกมของพวกเขาแล้วก็พวกเขาคงจะร่วมมือกันจัดการฆ่าคนนอกก่อนเป็นอย่างแน่นอนครับ ชางกวนอยู่ตรงนั้นครับ เขาต้องเห็นความสามารถของท่านในวันนี้แล้วอย่างแน่นอน ข้าว่าในอนาคตเขาต้องมามีส่วนร่วมอะไรสักอย่างกับท่านแน่นอนพี่หยุน แต่ข้าเชื่ออยู่แล้วว่าพี่หยุนน่ะสามารถฆ่าคนพวกนั้นได้อย่างแน่นอน ถ้าถึงตอนนั้นก็ช่วยฆ่าหยุนไห่ให้ผมด้วยนะครับ ลุยกันเลยพี่หยุน ทำไมเจ้าเด็กนี่มีนิสัยคุ้นๆ หยุนซิงหยาง ถึงจะมองไม่ทะลุปรุโปร่ง แต่ไม่น่าแปลกใจเลยจริงๆ ที่หลิวหัวจะเป็นคนมาแจ้งข่าวด้วยตัวเองแบบนี้ หยุนไห่กับหยี่เทียนเองก็ไม่อยู่ที่นี่ด้วยสิ ข้าจะเป็นคนดูแลเจ้าเองก็แล้วกัน เพราะว่าหอคอยที่สี่ของชั้นเรียนอัจฉริยะ ข้าไม่อนุญาตให้มันมียังไงล่ะ